ด็อกเตอร์บูชีหัวเราะพลางกล่าวกับลุงคามิล จะตายอยู่แล้วยังเป็นห่วงอีกหรือวะ แกน่ะยังมีสิทธิ์ฝังพวกเราด้วยมือได้อีกตั้งหลายคนนะเว้ย ลุงคามิลขึ้นเสียงสูง พูดอะไรระวังปากคำหน่อย ฉันมันคนจน อับบาสพูดต่อ ผมเสียใจแทนที่ลุงคามิลพูดอย่างนั้น เพราะถึงยังไงขนมของลุงก็ขายได้ ผมซื้อผ้าห่อศพอย่างดีมาเตรียมไว้ให้แล้ว ตอนนี้อยู่ในที่ปลอดภัยจนกว่าจะถึงเวลา เขาหันไปหาลุงคามิลแล้วพูดต่อ เนี่ยเป็นความลับที่ผมอุบไว้ ผมบอกให้ทุกคนรับรู้ จะได้ช่วยกันเป็นพยาน สมาชิกส่วนใหญ่ในคาเฟ่พากันแสดงความยินดีออกมาอย่างจริงใจ หรือไม่ก็เสแสร้งทำ กระทั่งลุงคามิลซึ่งเชื่อคนยากก็เชื่อสนิท ต่างยกย่องความรอบคอบและความมีน้ำใจของอับบาส อัสซานีเองก็ยังอดยิ้มไม่ได้ ลุงคามิลจ้องมองเพื่อนด้วยความแปลกใจ จริงเหรอวะอับบาส แกถาม ด็อกเตอร์บูชีแย่งตอบ ยอหอ ลุงคามิลรับรองได้ ฉันเห็นผ้าห่อศพมาแล้ว เนื้อดีเป็นบ้า ฉันเองยังอยากได้เลย ชีคดาวิดขยับตัวเป็นครั้งที่สาม โชคดีเป็นบ้า ผ้าห่อศพเป็นเครื่องนุ่งห่มสำหรับชีวิตหลังจากตายไปแล้ว หาความสุขกับมันเหอะลุงคามิล ก่อนที่มันจะหาความสุขกับลุง ร่างกายของลุงจะเป็นอาหารชั้นเยี่ยมของพวกหนอน สัตว์เลื้อยคลานจะแทะกินเนื้ออันอ่อนนุ่มจนเกลี้ยง เหมือนกินขนม ทำไมน่ะเหรอ พวกหนอนจะอ้วนจนดูคล้ายดาฟาดี หมายถึงกบ ภาษาอังกฤษสะกดว่า frog ลุงคามินเชื่อเป็นตุเป็นตะ แกถามอับบาสถึงชนิดผ้าห่อศพ สีและขนาด แล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ กล่าวคำอวยพรให้เพื่อนเสียยืดยาว ทันใดนั้นก็มีเสียงใครคนหนึ่งดังมาจากนอกถนน หวัดดี เป็นเสียงฮุสเซนกีชา ลูกเจ้าของร้าน ซึ่งกำลังจะไปบ้านฮัสซานี เขามีอายุประมาณ 20 ปี ผิวคล้ำคล้ายพ่อแต่รูปร่างใหญ่โตล่ำสัน แข็งแรงแบบคนหนุ่มทั่วไป เขาใส่เสื้อขนสัตว์สีฟ้ากางเกงขายาวสีกากี สวมหมวก ใส่รองเท้าบูท ดูรู้ว่าเคยทำงานกับกองทัพอังกฤษ ตอนนี้เขากลับมาเยี่ยมบ้าน ผู้คนในร้านมองเขาอย่างชื่นชมแกมอิจฉา อับบาสร้องเรียกเพื่อนให้แวะมาร่วมวง แต่ได้รับการปฏิเสธ ท้องถนนค่อนข้างมืด โชคดีที่ยังพอมีแสงไฟฟ้าในร้านส่องออกมา พอมองเห็นทาง มีเพียงแสงสว่างจากโคมไฟฟ้าในร้าน ส่องออกไปข้างนอก ผู้คนในคาเฟ่ชวนกันเล่นไพ่และโดมิโน นอกจากชีคดาวิดที่จมอยู่ในห้วงคิด กับลุงคามิลซึ่งนั่งสับประงกอยู่กับที่ ซันกีวุ่นวายอยู่กับการรับคำสั่งและโยนเงินเหรียญใส่ลิ้นชัก ฤทธิ์กัญชาทำเอากีชาตาปลือมากขึ้นทุกที ดึกมากแล้ว ฮัสซานีออกจากร้านกลับบ้าน ตามด้วยด็อกเตอร์บูชี ถัดมาคืออับบาสและลุงคามิล ราวเที่ยงคืนในร้านเหลืออยู่เพียง3คน คือกีชาเจ้าของร้าน ซันกีบอยหนุ่ม และชีคดาวิด ทันใดนั้นก็มีลูกค้ากลุ่มใหม่เข้ามา ทุกคนพยักหน้าเรียกกีชาเจ้าของร้านให้ร่วมสมทบเดินขึ้นไปบนห้องเพดานบ้านฮัสซานี พวกเขานั่งล้อมเตาที่มีไฟลุกโพลง คนกลุ่มนี้จะไม่เลิกราจนกว่าจะรุ่งรางสว่างแจ้ง สามารถเห็นความแตกต่างระหว่างเส้นด้ายสีดำกับสีขาว บอยซันกีบอกกับชีคดาวิดอย่างนุ่มนวลว่าเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว ชายชราเงยหน้าขึ้น ค่อยๆถอดแว่นออก เช็ดกับมุมเสื้อแล้วใส่กลับ ขยับเน็กไท ยืนขึ้นสอดตีนเข้าไปในเกือกไม้ เดินออกจากร้านไม่พูดไม่จา เสียงเกือกไม้กระทบพื้นหินดังเป็นจังหวะทำลายความเงียบ มืดสนิททั้งถนนและหมู่บ้านว่างเปล่า เขาเดินไปเรื่อยๆตามแต่ตีนจะพาไป เพราะไม่มีบ้าน และไม่รู้จะไปไหน ไม่นานก็ลับหายไปในความมืด สมัยหนุ่ม ชีคดาวิดเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่ขยันขันแข็งในโรงเรียนมูลนิธิศาสนา มีความสุขกับครอบครัว ครั้นโรงเรียนโอนไปสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ตำแหน่งจึงเปลี่ยนไป เนื่องจากวุฒิไม่สูงนัก เลยต้องกลายเป็นเสมียน เงินเดือนก็โดนลดตามไปด้วยเป็นของธรรมดา ที่เขาต้องน้อยใจและขุ่นเคืองมาตลอด เขาพยายามตอบโต้ทุกวิถีทาง รวมทั้งการยื่นอุทธรณ์ต่อผู้บังคับบัญชา อ้างความยากจนและความจำเป็นต้องหาเลี้ยงครอบครัว แต่ไม่ได้ผล ในที่สุดก็ยอมยกธงขาว กรณีของเขาเป็นที่กล่าวขวัญในกระทรวง เขากลายเป็นคนหัวดื้อ อารมณ์ฉุนเฉียวและขี้บ่น เกือบจะไม่มีวันไหนที่เขาไม่ได้โต้เถียงหรือทะเลาะกับคนอื่น เขาดังทางความเป็นคนหัวแข็ง ไม่ลงให้ใครง่ายๆ เมื่อทะเลาะกันเขาจะด่าเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าคนคนนั้นหาว่าเขาเห่อภาษาต่างประเทศ ชีคดาวิดจะตะโกนท้า เอ็งก็ไปเรียนอะไรสักอย่างสิวะ ก่อนจะมาเถียงกับข้า มีผู้ร้องเรียนเกี่ยวกับความประพฤติของเขาไปยังผู้บังคับบัญชาบ่อยๆ แต่มักได้รับการผ่อนปรนเห็นอกเห็นใจ เขายิ่งก้าวร้าวขึ้นทุกที ทั้งที่ถูกเตือนและโดนตัดเงินเดือนมาแล้ว ต่อมาวันหนึ่ง เขาตัดสินใจเขียนจดหมายราชการเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด อ้างว่าตัวเองเป็นเสมียนศิลปิน ไม่ใช่เสมียนกระจอก ระยะหลังเขาไม่ยอมทำงานเอาเสียเลย จนผู้บังคับบัญชาเตือนว่าจะลงโทษหนัก แต่เคราะห์กรรมมาถึงเร็วกว่านั้น เขาถูกพณรัฐมนตรีช่วยว่าการเรียกตัวไปพบ เขาวางก้ามทำท่าตีเสมอ พูดอย่างฉะฉาน พระเป็นเจ้าทรงเลือกคนของพระองค์เอง ท่านรัฐมนตรีขอให้เขาอธิบายถ้อยคำดังกล่าว แต่ชีคยังพูดต่อไปอย่างยโส ผมเป็นทูตของพระเป็นเจ้า มาทำหน้าที่ดัดสันดานคุณ อาชีพรับราชการของเขาจึงอับปางลงด้วยประการฉะนี้ เขาออกจากบ้าน ไร้ญาติขาดมิตร ตะลอนตะลอนไปแบบค่ำไหนนอนนั่น สิ่งเดียวที่เหลืออยู่พอเป็นเครื่องเตือนใจ ก็คือแว่นตากรอบทอง เขาใช้ชีวิตใหม่โดยไม่มีเพื่อน ไม่มีเงิน ไม่มีที่ซุกหัวนอน ชีวิตของเขาแสดงให้เห็นว่า คนเราอาจอยู่ในโลกได้ด้วยการอดทน สู้กับความทุกข์ยากขมขื่น โดยไม่ต้องมีบ้าน เงิน หรือเพื่อนฝูง ไม่ต้องห่วงกังวล โศกเศร้าหรือโหยหิว เขาไม่เคยท้องกิ่วแม้แต่วันเดียว เขาไม่เคยซื้อเสื้อผ้าใหม่ รวมทั้งไม่เคยถูกเฉดหัวไล่ เขาใช้ชีวิตอย่างสันโดษและสงบ ถึงแม้จะสูญเสียบ้านของตัวเองไป แต่โลกทั้งโลกคือบ้านของเขา ถึงจะไม่ได้รับเงินเดือน แต่เขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงิน ถึงจะพลัดพรากจากครอบครัวและเพื่อนฝูง แต่ผู้คนที่เขาพบกลายเป็นสมัครพรรคพวก เสื้อผ้าขาดก็มีคนซื้อให้ใหม่ ผู้คนอ้าแขนรับทุกแห่ง แม้แต่กีชา ทั้งๆที่เขาเข้าไปนั่งใจลอยเป็นเบื้ออยู่กับที่ ก็ยังถามถึง ถ้าหายหน้าไปสักวัน เขาไม่มีอนาคต แต่ก็ไม่ท้อแท้หมดกำลังใจ เขาเงียบขรึมไม่พูดมาก ถ้าเห็นว่าพูดไปแล้วไม่ได้อะไรขึ้นมา ความรักและเกียรติยศคือสิ่งที่ผู้คนมอบให้เขา ถือว่าเขาเป็นตัวนำโชค เป็นคนดีเป็นคนของพระเจ้า เพราะสามารถเผยแพร่ศาสนาได้ทั้งสองภาษา คือภาษาอาหรับกับภาษาอังกฤษ บทที่ 2 นางพินิจดูใบหน้าของตัวเองในกระจก ยอมรับว่าเครื่องสำอางมีส่วนทำให้ดูหมดจดงดงามขึ้น ไม่ว่าจะเป็นดวงตา ขนตา คิ้ว กระทั่งริมฝีปาก นางเอียงหน้าซ้ายที ขวาที พร้อมกับเอามือลูบหางเปีย พึมพำเบาๆ ยังสวยอยู่นะ ทั้งที่ความจริงคือใบหน้าซึ่งผ่านโลกมาแล้วเกือบ50 ปี สังขารร่วงโรยไปตามกาลเวลา อาศัยที่เป็นคนร่างเล็ก อกไข่ดาว และแต่งตัวเป็น จึงทำให้สารรูปพอดูได้ นางคือคุณนายซานิยะ อาฟิฟี เจ้าของบ้านหลังที่ 2ในตรอก ซึ่งด็อกเตอร์บูชีเช่าห้องชั้นล่างอยู่ นางแต่งตัวจะออกไปพบอัมฮามิดาผู้เช่าห้องชั้น 2 นางไม่ค่อยพบหน้าผู้เช่าบ่อยนัก นอกจากต้นเดือนตอนเก็บค่าเช่า คราวนี้นับเป็นกรณีพิเศษ คุณนายซานิยะออกจากแฟลตเดินลงบันได พึมพำปลอบใจตัวเอง ขอให้ได้ผลทีเถอะเจ้าประคุณ นางเคาะประตูด้วยมือที่ชื้นเหงื่อ ฮามิดาลูกสาวเจ้าของบ้านเปิดประตูต้อนรับ ห้องมีขนาดเล็ก โซฟารุ่นเก่า2ตัววางหันเข้าหากัน โต๊ะโกโรโกโสใช้วางที่เคียบุหรี่ พื้นปูด้วยเสื่อกก ไม่นานอัมฮามิดาในเครื่องแต่งตัวอยู่กับบ้านก็เดินเข้ามา ต่างแลกจูบทักทายอย่างเป็นกันเองแล้วนั่งลง อัมฮามิดารูปร่างดีทั้งที่อายุเลย60 ท่าทางกระฉับกระเฉง ตาคม แก้มมีรอยฝีดาษ เสียงใหญ่ พูดดัง เวลาด่าเช็ดกับใครจะใช้เสียงเป็นอาวุธ นางไม่ค่อยพอใจกับอาคันตุกะนัก เพราะการมาเยี่ยมของเจ้าของบ้านมีแต่จะนำปัญหามาให้ อัมฮามิดามีอาชีพเป็นแม่สื่อ นางเป็นคนหลักแหลม ช่างจำนันจา กล่าวอีกอย่างหนึ่ง เป็นคนปากอยู่ไม่สุข ชอบเก็บเรื่องชาวบ้านมาซุบซิบนินทา จึงเป็นทั้งนักข่าว นักประวัติศาสตร์ ผู้จดบันทึกเรื่องราว และเอนไซโคลพีเดียของความเลวร้ายทั้งมวล นางกุลีกุจอต้อนรับแขกด้วยการกล่าวยกย่องอย่างเลยเถิด แล้วคุยฟุ้งถึงเรื่องในตรอกและบริเวณใกล้เคียง ได้ยินเรื่องบัตรสีครั้งใหม่ของกีชาแล้วยัง อีหลอบเดียวกับเรื่องก่อนๆ คราวเนี้ยเข้าหูนางเมีย ถึงกับลงไม้ลงมือจนเสื้อแสงขาด วันก่อนฮัสนียะนางคนทำขนมปัง ฟาดหัวผัวแล้วด่าซะไม่เมีย เขาเป็นคนดี แต่นางเมียก็ใช่ย่อย ด็อกเตอร์บูชีหลับหูหลับตาวิ่งหนีลูกระเบิดลงหลุม เซอร์ซ่าไปชนเอาเด็กล้ม เลยถูกพลเมืองดีซัด เมียของมาวาตีพ่อค้าฝิ่นหนีไปอยู่กับคนงาน ผัวจึงเผ่นไปแจ้งความ และเรื่องอะไรต่อมิอะไรจิปาถะ คุณนายซานิยะทนฟังอย่างขอไปที ใจนึกแต่เรื่องธุระของตัวเอง นางตัดสินใจแก้ปัญหาหัวใจที่มีมานานแล้ว ไม่แคร์ว่าจะต้องลงทุนแค่ไหน นางปล่อยให้คู่สนทนาจ้อไปเรื่อยๆจนได้จังหวะ คุณนายซานิยะ สบายดีหรือคะ นางทำหน้านิ่วก่อนตอบ เหงาจังเลย อัมฮามิดา ฝ่ายที่มีอายุมากกว่าเลิกคิ้วอย่างสงสัย เหงาเหรอคะ คุณนายซานิยะไม่ตอบ เด็กสาวฮามิดาเอาถาดชาเข้ามาวางบนโต๊ะ แล้วกลับออกไป นางพูดอย่างท้อแท้ จริงๆนะ ฉันเหงายังกะอะไร สนุกนักเหรอที่ต้องตามเก็บค่าเช่า คิดดูสิ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียว ต้องบากหน้าไปทวงค่าเช่า อัมฮามิดาใจหายวาบ เมื่อมีการพาดพิงถึงค่าเช่า นางรีบคล้อยตาม คุณนายพูดถูก อัมฮามิดานึกแปลกใจที่คุณนายซานิยะบ่นเรื่องนี้เป็นครั้งที่2หรือ3เข้าไปแล้ว เจ้าของบ้านมาเยี่ยมทั้งๆที่ยังไม่สิ้นเดือน มีอะไรเกี่ยวพันไปถึงอาชีพของนางหรือเปล่า คนโสดก็เป็นอย่างนี้แหละ คุณนายเป็นผู้หญิง อยู่บ้านคนเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียว นอนคนเดียว ตัวคนเดียว แย่หน่อยนะ คุณนายซานิยะพอใจกับการพูดตรงๆ ที่บังเอิญรับกับความคิดของตัวเอง จึงซ่อนความดีใจเอาไว้ ทำยังไงได้ ญาติพี่น้องแต่งงานกันหมดแล้ว เหลือแต่ฉัน อัมฮามิดาวกเข้าประเด็น ถามหน่อย ทำไมคุณนายถึงอยู่เป็นโสดมาถึงป่านนี้ล่ะคะ คุณนายซานิยะใจเต้นแรง รู้ว่ามาถึงนาทีสำคัญ จึงแสร้งถอนหายใจบ่นพึมพำ ไม่มีเรื่องอะไรจะลำบากใจเท่ากับเรื่องหาคู่หรอกคุณ พอแตกเนื้อสาว คุณนายซานิยะก็แต่งงานกับเจ้าของร้านขายน้ำหอม แต่เคราะห์ร้ายโดนสามีซ้อมเป็นประจำ แถมผลาญเงินจนเกลี้ยง เขาตายไปทิ้งให้นางเป็นม่ายมา10 กว่าปีเข้านี่แล้ว แรกๆรู้สึกสบายไปอย่างที่ไม่ต้องมีห่วงผูกคอ นางเข็ดหลาบชีวิตคู่อยู่นาน ทั้งที่บางครั้งนึกอยากให้มีคนมาขอแต่งงานด้วย ครั้นเวลาผ่านไปนานเข้า ก็เลิกหวังลมๆแล้งๆ หันไปหาความสุขตามมีตามเกิด สิ่งที่ให้ความเพลิดเพลินแก่นางมีแต่กาแฟ บุหรี่ และเงิน นางเอาธนบัตรใส่หีบงาเล็กๆซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้า แยกใบละ1และใบละ5ออกเป็นปึกๆ นางมีความสุขที่เห็นมัน นับมัน และจัดมันให้เป็นระเบียบครั้งแล้วครั้งเล่า ธนบัตรไม่เหมือนเหรียญ ไม่ทำให้เกิดเสียงดัง เงินของนางปลอดภัย เพราะไม่มีใครรู้ว่านางมีเงิน อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกอยากแต่งงานรุกเร้ามากขึ้นจนรอต่อไปไม่ไหว อัมฮามิดาทำให้นางเปลี่ยนใจ คุยว่าเคยช่วยแม่ม่ายสูงอายุมาหลายคนแล้ว นางนึกเปรียบเทียบกับตัวเอง ในที่สุดก็เห็นคล้อยตาม การมีสามีกลายเป็นความหวังขึ้นมาอีก นางไม่แคร์ว่าจะเสียเงินเท่าไหร่ กาแฟ บุหรี่ และธนบัตรใหม่ๆ ก็ไม่อาจทำให้เลิกคิดได้ นางเสียดายที่ปล่อยให้เวลาผ่านไปถึง10 ปี จนอายุเข้า50อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคุณนาย ผู้หญิงเราเยอะไปที่มีความสุขกับการแต่งงานครั้งที่สอง คุณนายซานิยะวางถ้วยกาแฟลงบนถาด ถ้าดูน่าเกลียดแล้วก็ อย่าไปวุ่นวายกับเรื่องอย่างนั้นเลยค่ะ นางกล่าว อัมฮามิดารีบออกตัวให้ สำหรับคุณนายอ่ะไม่หรอก อยู่คนเดียวมานานพอแล้ว แม่ม่ายทรงเครื่อง เอามือซ้ายทาบลงบนแผ่นอกไข่ดาวแก้เก้อ อย่าให้คนอื่นเขาคิดว่าฉันซ่าก็แล้วกัน คนอื่นที่ไหน มีผู้หญิงแก่กว่าคุณนายแต่งงานทุกวัน รับรองได้ คุณนายซานิยะอารมณ์เสียไปกับวลี แก่กว่าคุณนาย จึงพูดเบาๆ ฉันไม่ได้แก่อย่างที่คุณคิดนะ ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น คุณนายยังสาวอยู่เลย คุณนายซานิยะยิ้ม ลังเลอยู่ชั่วครู่แล้วพูดต่อ ฉันอยู่คนเดียวมานาน แต่งงานตอนเนี้ยจะเหมาะหรือ อัมฮามิดานึกในใจ แล้วดันมาหาฉันทำไมล่ะ แต่กลับพูดออกมาดังๆ จะผิดได้ยังไง ในเมื่อถูกทั้งทางโลกทางธรรม ถูกทั้งทางกฎหมายและศาสนา คุณนายซานิยะหน้าแดง อิ่มเอิบไปด้วยความสุข หยิบบุหรี่ออกมาจากกล่องสองมวน ผู้ชายที่ไหนจะแต่งกับฉัน อัมฮามิดาเอานิ้วชี้เคาะหน้าผากตัวเอง พันกับอีกคนหนึ่ง คุณนายซานิยะหัวเราะอย่างมีความสุข คนเดียวก็เกินพอ อัมฮามิดาพูดด้วยความมั่นใจ ลึกๆลงไปแล้ว ผู้ชายอยากแต่งงานทั้งนั้นแหละ คนโสดที่ไหนมั่ง ไม่อยากมีครอบครัว แค่บอกว่ามีสาวโสดแค่นั้นแหละ พ่อจะถามแทบฟังไม่ทัน จริงหรือครับ ใครล่ะครับ ใคร ผู้ชายน่ะ ต่อให้แก่แค่ไหน ก็ยังอยากมีเมีย คุณนายซานิยะผงกศีรษะเห็นด้วย แม่สื่อแสนรู้จ้อต่อ จริงๆนะคุณนาย ไม่มีผู้ชายคนไหนอยากอยู่เป็นโสดไปจนตายหรอก คุณนายซานิยะยิ้มอีกครั้ง ปากหวานจริง อัมฮามิดา ฉันอยากให้คุณนายมีความสุข ผู้เป็นแขกกล้าขึ้นกว่าเดิม ถ้าช่วยได้แล้วก็ ได้แน่ๆ คู่ที่ฉันจับแต่งไม่เคยหย่ากันเลย มีลูกมีเต้า มีความสุข ไว้ใจฉันเถอะ